ตัวนี้นะคะจะเป็นลูกหมากล่างนะคะ ลูกหมากล่าง DATSUN DATSUN หกสองศูนย์ เจ็ดสองศูนย์ นะคะ ใช้ด้วยกันเลย จะแยกซ้ายขวานะคะ ตัวนี้จะเป็นข้างซ้าย อันนี้จะเป็นข้างขวา เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ข้างขวาเขาก็จะเก็บเก่าเก็บนิดนึงค่ะ แต่เป็นสินค้าใหม่นะคะ สินค้าใหม่เก็บค้างสต็อกค่ะ สำหรับข้างขวานะคะ หน้าตาอย่างนี้เลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นน็อตลูกหมากนะคะ เดี๋ยวเรามาวัดน็อตลูกหมากให้ตรงเกลียวนะคะ เกลียวตรงนี้เนาะวัดเพื่อความชัวร์นะคะ สิบแปดมิลนะคะน็อตลูกหมากสิบแปดมิล ส่วนรูน็อตนะคะทั้งสี่รูนี้ก็สิบมิลค่ะ สิบมิล สิบมิลเท่ากันเลยค่ะ ระยะห่างนะคะ ระยะห่าง จับแบบนี้เลยนะคะ ชิด ชิดขอบในเลยนะคะ แบบนี้เลย จับแบบนี้นะคะเวอร์เนีย เอ่อห้าสิบสามนะคะห้าสิบสามมิลค่ะ แล้วก็ ตัวบนนะคะ ห้าสิบสองมิลค่ะ จับแบบนี้นะคะเวเนียจับแบบนี้ ซ้ายขวาก็น่าจะเท่ากันนะคะ อันนี้ด้านขวานะคะ ตัวนี้ด้านซ้าย สิบมิลเหมือนกันนะคะ ตัวรูตัวนี้แล้วก็ น็อตลูกหมาก น็อตลูกหมากก็สิบแปดมิลเท่ากันนะคะ ซ้ายขวาเท่ากันเลยค่ะ